ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วย ในวันนี้ทุกคนก็มาพบกับแอดนุเหมือนเดิม และในวันนี้อนิเมะที่ผมจะมาสปอยนั้นมีชื่อเรื่องว่า รัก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 เธอหมดหัวใจ จากแฟนสาว100 คน เนื้อเรื่องจะเป็นเช่นไรนั้น ก็ฝากทุกคนมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวของแอดนุเองนะ และขอฝากไว้สักนิดนึง ตอนนี้ทางช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกกันแล้ว ขั้นต่ำเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้น ถ้าหากว่าใครอยากสนับสนุนผู้กล้าสายสปอยแล้วก็กดสมัครมาได้เลยนะ และถ้าหากว่าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลย ทุกคนเบื่อกันไหมครับ ดูคลิปผู้กล้าสายสปอยทีไรโฆษณาขึ้นทุกทีขัดจังหวะตอนกำลังมันๆตลอด วันนี้ผมมาแนะนำบริการหา YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่ 14 บาท เดือนละ 59 บาทโคตรจะถูกสุดๆเลย ทีนี้ก็จะหมดปัญหาโฆษณามากวนใจทุกคนแล้ว ไม่ได้มีแค่ YouTube เพียงอย่างเดียวนะครับ ยังมี Netflix อีกด้วย การันตีด้วยฐานลูกค้ามากกว่า 16,000 คน สมัครได้โคตรง่ายเลยครับ เพียงแค่แอดไลน์ @duckpm หรือสแกนที่หน้าจอได้เลย ที่สำคัญนะครับ มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ หากใกล้หมดอายุต่ออายุราคาเดียวครับ ไม่มีบวกเพิ่มเลย สนใจก็แอดไลน์ @duckpm ได้เลยครับ เปิดเรื่องมาในตอนที่ 18 ดูเหมือนว่าในวันนี้นั้นทางเรนทาโร่แฟมิลี่เนี่ย พวกเขานั้นก็จะได้มาแข่งเบสบอลกันเลยครับ ซึ่งหลังจากที่พวกเขาเนี่ยใช้เวลาซ้อมกันมาหลายอาทิตย์เลยแหละนะ วันนี้เนี่ยก็ถึงวันแข่งจริงกันแล้วแหละครับ ส่วนอีก 3 คนที่เหลือเนี่ยเรนทาโร่ได้ไปทาบทามคนช่วยเฉพาะกิจมาแล้วล่ะนะ ซึ่งก็เป็น 3 พี่น้องที่โคตรสนิทกันกลุ่มหนึ่งเลยครับ แต่ว่า 3 พี่น้องพวกนั้นเนี่ยก็กลับปฏิเสธเรนทาโร่เฉยเลยล่ะนะ เพราะว่าพวกเธอเนี่ยติดหวัดคนเดียวนะครับ อีก 2 คนเนี่ยก็เลยติดด้วยล่ะนะ ก็เลยทำให้มาแข่งครั้งนี้ไม่ได้นะครับ เรนทาโร่ในตอนนี้ก็ถึงกับหน้าซีดไปเลย แต่มาทางฝั่งของอีกทีมหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าทางคุณยายคนนี้เนี่ยจะเป็นกัปตันด้วยแล้วนะต้องเธอที่บอกว่าถึงจะเป็นการซ้อมแข่งก็ขอให้จริงจังเต็มที่ ซึ่งแต่ละคนก็ไม่มีกระจิกกระใจอยากจะซ้อมแข่งเลยนะครับ แต่พอทางคุณยายพูดว่าถ้าชนะจะเลี้ยงเนื้อย่าง พวกเขาในตอนนี้เนี่ยก็ดีด้ากันหมดเลยแหละนะเรนทาโร่ในตอนนี้นะครับตัวของเขาเนี่ยก็ต้องมาขออนุญาตทางคุณยายแหละว่าในตอนนี้นะพอดีมีคนที่จะมาแข่งเนี่ยไม่สบาย3คน ก็เลยขออนุญาตให้ผู้ที่มาเชียร์ด้วยเนี่ยเข้าร่วมการแข่งได้หรือเปล่า ซึ่งก็จะเป็นทางน้องเมดแล้วก็ฮาฮาริกับคูรุมินะครับแน่นอนแหละครับว่าแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ผ่านเกณฑ์สักคนเลยนะ คนหนึ่งก็ผู้ใหญ่เกินไป คนหนึ่งก็นักเรียนม.ต้น อีกคนหนึ่งก็เป็นเมดด้วยนะครับแน่นอนแหละครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมันไม่ได้เลยนะ แต่คุณยายเนี่ยก็ไม่แคร์อะไรอยู่แล้วนะครับและแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้เวลาเริ่มการแข่งขัน ซึ่งทางฝ่ายบุกเนี่ยก็จะเป็นทางฝ่ายของโรงเรียนฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งโรงเรียนฝั่งนู้นชื่อโรงเรียนค่อนข้างแปลกนิดนึงแหละนะ ชื่อโรงเรียนว่าจุลศิษย์นะครับ จะเป็นฝ่ายบุกนั่นเองแหละนะ ส่วนทางโรงเรียนของเรนทาโร่เนี่ยจะเป็นฝ่ายรับก่อนในแมตช์แรก ตัวของทางน้องไอคูนะครับ ก็ได้เป็น pitcher ในไม้แรกแล้วนะตัวของเธอนี่ก็ได้ทำการขว้างลูกเข้าไปนะครับ ซึ่งก็ strike ในลูกแรกเลยตัวของทางน้องไอคูเนี่ยก็ได้ทำการปาไปเรื่อยๆฝั่งนู้นเนี่ยก็ตีไม่โดนสักลูกเลยนะครับทำให้ strike 2แล้วก็ strike batter out ไปจนครบเซตเลยนะครับ ซึ่งทางคู่แข่งเนี่ยก็รู้จักทางตัวของทางอีคูด้วยนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยค่อนข้างดังในมัธยมต้นเลยนะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องน่าสะเทือนใจเข้ามาและทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถตีลูกได้ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าฝ่ายนู้นบุกเนี่ยเขาไม่ต้องกลัว แต่ว่าถ้าฝ่ายนู้นรับเมื่อไหร่นะซึ่งก็ปาลูกจนหมดนะครับจนต้องเปลี่ยนฝั่งกันแล้วนะแน่นอนแหละครับว่าฝ่ายโรงเรียนหนึ่งเนี่ยก็ได้มาเปลี่ยน pitcher แทนแล้วนะซึ่งทางเบอร์9คนนี้นะครับเรียกได้ว่าปาทีนึงมีไหลหลุดแน่ๆซึ่งทางคนตีเนี่ยก็จะเป็นทางตัวของทางคาราเนะซึ่งน้องก็จะตีให้ได้แล้วนะซึ่งทางฝั่งนู้นเนี่ยก็ได้ปานะครับซึ่งปามาทีเดียวเนี่ยลูกเนี่ยโคตรทรงพลังมากๆเลยทางตัวของทางน้องคาราเนะนั้นตัวของน้องก็ได้รู้นะครับว่าลูกมาตรงกลางแล้วก็ได้ตีโดนด้วยแต่ว่าตีทีนึงเนี่ยไม้ปลิวเลยทางตัวของทางเบอร์9ฝั่งเขาเนี่ยจะปาแต่ตรงกลาง 100% แต่ว่า 100% ที่ว่านั้นไม่มีใครเนี่ยสามารถสกัดลูกของเธอได้แม้แต่คนเดียวเรียกว่าเป็นการ strike ทำฟาวล์ทิป 100% เลยก็ว่าได้ซึ่งก็ strike ไปเรื่อยเลยนะครับจนพวกเขาเนี่ยไม่ได้กันสักแต้มเลยนะจนมาถึงตัวของทางอีคูนะครับที่เป็นคนตีนั่นเองซึ่งเหมือนว่าทางน้องอีคูนั้นจะรู้สึกกดดันมากๆเลยนะครับเมื่อมีผู้ชมอยู่ข้างสนามแล้วนะทางฝั่งของเบอร์9เนี่ยก็ได้ขว้างลูกมาแน่นอนแหละครับว่าน้องเนี่ยทีแรกก็จะตีแล้วนะแต่พอได้ยินเสียงแชร์ปุ๊บน้องก็หยุดตีทันทีจนทำให้คู่ต่อสู้รู้ว่าจุดอ่อนของเธอยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยว่าแล้วเชียวใหญ่นี่ยังเอาชนะไม่ได้สินะอีคูนี่ก็ได้พยายามปลอบใจตัวเองนะครับว่าต้องเหวี่ยงไม้เท่านั้นถึงจะชนะซึ่งศัตรูเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแผนใช้อีกลูกนึงนะครับที่เป็นลูกท่าไม้ตายสุดยอดแล้วนะซึ่งขว้างมาทีเดียวนะครับตัวของน้องเนี่ยก็ตีโดนด้วยนะแต่ว่าตีปุ๊บเนี่ยไม้กระเด็นเลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามือน่ะถึงกับเจ็บมากๆเลยเพราะว่าลูกนั้นมันโคตรทรงพลังเลยนะซึ่งลูกนี้นะครับคือลูกที่ pitcher ฝั่งนู้นเนี่ยขว้างในวันละครั้งเท่านั้นพอจะทำให้ไหล่ของต้องทางน้องเบอร์9นะครับเจ็บนะซึ่งทาง pitcher อีคูเนี่ยก็ถูกสกัดดาวรุ่งนะครับแน่นอนเลยครับว่าต้องเปลี่ยนให้ทางน้องนาโนมายืนบนเนินอีคูที่บาดเจ็บเนี่ยมาอยู่ที่ปีกขวาซึ่งการเปลี่ยนตำแหน่งครั้งนี้ถูกฝ่ายลูกของจุลศิษย์ถล่มทลายอย่างหนักเลยนะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเมื่อทางเบอร์9ฝั่งนู้นเนี่ยทำการขว้างลูกมาไลทุกคนเนี่ยก็ชิบหายตลอดเลยนะครับเพราะว่ามีใครตีได้เลยแหละนะและคะแนนเนี่ยก็ยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆซึ่งฝีมือเนี่ยโคตรต่างกันเลยนะครับรวมถึงประสบการณ์ด้วยแหละนะน้องอีคูเนี่ยก็รู้สึกผิดกับเพื่อนมากเลยนะครับเพราะว่ามือของน้องได้รับบาดเจ็บซะก่อนซึ่งคะแนนในตอนนี้นะครับถ้าจบ inning ที่7แล้วห่าง7คะแนนพวกเขาจะถูกปรับแพ้แล้วนะจากคะแนนเดียวพวกเขาเนี่ยก็ห้ามเสียเด็ดขาดพวกเขาเนี่ยต้องป้องกันให้เต็มที่นะครับทางฝั่งนู้นเนี่ยก็ได้เล็งเลยนะครับว่าจุดอ่อนของทางทีมเรนทาโร่เนี่ยคือใครกันแน่และพวกน้องก็ได้เล็งไปที่ชิซุกะจังนะครับเพราะว่าทางชิซุกะจังนั้นผิดพลาดบ่อยที่สุดในทีมแล้วล่ะนะถ้าจะย้ำนะครับต้องย้ำแค่คนนี้แหละซึ่งก็ไม่รอช้านะครับเธอเนี่ยก็ได้ย้ำเลยแหละนะว่าฉันดูตั้งแต่แรกแล้วนะเธอทำพลาดเยอะที่สุดเลยนะไม่รู้สึกหรือไงว่าทวงแข้งทวงขาทุกคนอยู่นะต้องมาเล่นกับคนอย่างเธอน่าสงสารเพื่อนร่วมทีมจริงๆซึ่งก็ใจเสียแล้วแหละครับนะตอนนี้ชิซุกะจังเนี่ยน้องไม่มีสติแล้วนะครับพอน้องโดนแบบนั้นเนี่ยน้องเนี่ยรับลูกผิดพลาดด้วยแล้วนะและก็ใช่แล้วครับปาลูกผิดพลาดด้วยสี่สตางค์ในตอนนี้ไม่เหลืออยู่แม้แต่น้อยแล้วแหละครับชิซุกะจังในตอนนี้ถึงกับร้องไห้ออกมาเลยนะจนพวกเขาเนี่ยก็ต้องพักมาคุยกันหน่อยแหละครับซึ่งก็ต้องปลอบใจทางชิซุกะจังก่อนเป็นอันดับแรกแล้วนะเพราะว่าน้องร้องไห้หนักมากแต่ทาโร่เนี่ยพยายามปลอบสุดฤทธิ์เลยนะครับทันใดนั้นเองนั้นดูเหมือนว่า ทางรุ่นพี่คุซุริเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นเข้าเมื่อกี้น่ะทางฝั่งโน้นพูดอะไรบางอย่างชิซุกะจังด้วย ซึ่งทำให้ทุกคนในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าโกรธกันขึ้นหน้าขึ้นตาหมดแล้ว ซึ่งทางฝ่ายศัตรูเนี่ยคิดว่าพวกเธอนะครับชนะแน่นอนอยู่แล้วนะแต่ว่าเปล่าเลยนะครับในรอบนี้นั้นพวกเธอเนี่ยกะจะปิดฉากแต่ว่าทางคาราเนะก็ได้ตีโดนเฉยเลยแหละนะซึ่งก็เดือดจัดเลยนะครับซึ่งก็ตีเป็นดราก้อนบอลเลยนะตอนนี้ ซึ่งก็ไม่ได้ตีแค่คนเดียวนะครับดูเหมือนว่าทุกคนจะคิดแผนหมดแล้วแล้วนะว่าตียังไงต้องโดนแน่ๆแล้วนะเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยป้ามาแต่ตรงกลางนะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยไม่ตีเลยนะเอาไม้จับเป็นฐานให้อยู่เฉยๆให้มันคงก็พอยังไงก็โดนแน่ๆเลยนะซึ่งในตอนนี้นะครับทุกคนเนี่ยก็ไหวแล้วนะโกแทงทั้งตัวชิซุกะหมดเลยนะครับรินทาโร่ในหลักสุดเลยแหละนะก็จะฆ่าแกงกันเลยนะครับจนทางฝ่ายศัตรูเนี่ยก็ได้งงแดกสิครับมาฝั่งนู้นน่ะไปเอาพลังมาจากไหนกันเยอะแยะขนาดนี้รินทาโร่เนี่ยก็เลยบอกว่าพวกเธอได้มาแตะกล่องแพนโดราที่มีความสัมผัสเข้ายังไงล่ะซึ่งเรนทาโร่เนี่ยหนักสุดเลยนะครับอยู่ดีๆเนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นดราก้อนบอลเฉยเลยแหละนะซึ่งจูราสิกในตอนนี้ก็ได้9นะครับ inning ที่9 ทูเอานะเพราะทุกคนรวมพลังกันเลยสามารถตีตื้นขึ้นมาได้อีกใจเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งทางคูซุริเนี่ยก็จะเป็นคนตีแล้วนะซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ตีอยู่แล้วนะครับจับมาอยู่เฉยๆเลยแล้วนะอ่านออกหมดแล้วนะครับแล้วตัวของเธอเนี่ยก็ได้รีบวิ่งแต่อยู่ดีๆเนี่ยจากตัวใหญ่นะครับก็ได้กลายเป็นตัวเล็กเฉยเลยแล้วนะจนคู่ต่อสู้นะงงสิครับว่าเดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นกันฟะเนี่ยกรรมการนั่นมันโดบยาไม่ใช่หรอซึ่งทางคู่สุรีนี่ก็ได้เถียงสิครับว่านี่ไม่ใช่ยาเสริมสมรรถภาพทางกายนะซึ่งกรรมการก็ให้ผ่านด้วยนะครับซึ่งก็หนักเลยนะครับยิงทางคุณแม่ฮาริเนี่ยหนักกว่าเดิมเลยนะเพราะว่าตรงทางคุณแม่เนี่ยพอจะวิ่งนะครับเข้าไปเซฟนั้นปรากฏว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าเอานะครับแต่ที่ไหนได้คุณแม่เนี่ยก็ได้ใช้พลังของนมนมนะครับทำการแตะไปทันเวลาพอดีเลยล่ะนะซึ่งสุดท้ายนะครับก็มาถึงทางตัวของชิซุกะจังนั่นเองที่จะเป็นคนตีซึ่งทางฝ่ายศัตรูเนี่ยก็ได้คิดว่าชิซุกะจังนี่แหละคือจุดอ่อนยังไงก็ตีไม่ได้แน่ๆแต่ชิซุกะจังน่ะอยู่ดีๆตัวของน้องนั้นก็ได้กอดไม้เฉยเลยนะเพื่อให้ฐานเนี่ยมันนิ่งนะครับซึ่งกอดไม้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนแล้วครับว่ามันสามารถช่วยเพิ่มความมั่นคงได้แล้วนะนอกจากนั้นยังกลับด้านไม้อีกด้วยทำให้ด้ามจับมั่นคงเพราะขนาดที่ใหญ่ส่วนหัวไม้ที่บางช่วยเพิ่มระยะการตีถึงความบางจะทำให้ตีโดนลูกยากแต่ถ้ารู้ตำแหน่งที่ลูกจะมาก็ไม่มีปัญหาซึ่งก็ตีโดนด้วยนะครับแน่นอนแหละครับว่าน้องชิซุกะจังน่ะตีโดนแต่วิ่งช้าแล้วนะฝ่ายศัตรูเนี่ยก็ได้คิดว่าพวกเขาเนี่ยชนะแล้วล่ะแต่อยู่ดีๆนะครับขณะที่กำลังจะขว้างลูกไปนั้นทางฝ่ายนู้นก็ได้เห็นน้ำตาของทางน้องชิซุกะจังนะครับแล้วก็นึกถึงน้องหมาตัวเองแล้วนะที่เสียไปแน่นอนแหละครับว่าก็ได้ถึงกับร้องไห้เลยแล้วก็พาดกันรับลูกเขาให้แล้วนะซึ่งน้องชิซุกะเนี่ยก็ได้เซฟพอดีเลยนะครับซึ่งฟูลเบรนใน inning สุดท้ายก็มาถึงแล้วนะถ้าโดนฝ่ายเรนทาโร่โฮมรันแล้วก็พลิกกลับมาชนะ1แต้มเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่า batter คนต่อไปที่จะมาตีเนี่ยคือทางตัวของทางน้องอีคูนั่นเองซึ่งน้องอีคูในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลยแหละนะเรนทาโร่เนี่ยก็เลยมาถามนะครับเป็นอะไรกันแน่อดีตของเธอเนี่ยคือยังไงกันแน่น้องเนี่ยก็ได้บอกว่าเมื่อก่อนนะน้องเคยตีลูกโฮมรันแล้วลูกนั้นไปโดนหัวผู้ชมนะครับซึ่งก็แตกเลยละนะหลายรายเลยทำให้น้องเนี่ยรู้สึกไม่กล้าตีลูกขึ้นมาแต่ว่า ในวันนี้ทุกๆคนเนี่ยกลับทำได้ดีขนาดนี้ตัวของเธอนี่ก็จะตีให้ได้ ไม่สนว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าชมรมมันก็ต้องไปต่อนะครับถ้าไม่ตีเนี่ยก็จบเห่กันพอดีเลยนะที่ทำมาแน่นอนแหละครับว่าตีโดนก็จริง แต่มันเป็นการฟาวนะครับว่ามันเฉียดไม้ออกไป ซึ่งก็ฟาวไป2ลูกเลยจนเหลือแค่ลูกสุดท้าย ซึ่งก็วัดกันแค่ลูกนี้เลยครับตัวของน้องเนี่ยก็กะจะตีให้โดนแล้วล่ะนะแน่นอนแหละครับว่าลูก3นี่คือกะลูกวัดเลย แต่ทันใดนั่นเองนั้นตัวของน้องเนี่ยก็ได้ประมาทขึ้นมา แต่ความประมาทที่ว่านั้นก็ถูกกดไว้ด้วยเรนทาโร่เพราะว่าเรนทาโร่เนี่ยได้ไปรอรับลูกบอลที่ข้างสนามแล้วนะครับพร้อมกับบอกว่าฉันจะรับเองฉันจะรับให้ได้เพราะงั้นนะตีมาเลยซึ่งทางน้องอีคูนะครับพอเรนทาโร่แล้วปุ๊บนั้นตัวของน้องเนี่ยก็ได้ซัดเต็มคอเราเต็มแข้งทำการตีไปทีเดียวนะโฮมรันเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าลูกเนี่ยมันก็ลอยไปข้างสนามจริงๆด้วย ซึ่งพอลูกตกมาเนี่ยมันก็รุนแรงมากๆเลยนะเรนทาโร่เนี่ยก็ต้องรับให้ได้นะครับไม่ว่ายังไง ถ้าเขารับไม่ได้เนี่ยทางตัวของทาเอคุก็จะไม่สามารถตีได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นต้องรับลูกบอลลูกนี้ให้ได้ ซึ่งก็สุดชีวิตเลยแหละครับจนเสื้อผ้าได้หายหมดเลยแหละนะทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาชนะนะครับเป็นคะแนน9-10 ได้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทางน้องอีคูนี่ก็ได้ดีใจมากๆ จนถึงขั้นเข้ามาจูบทางเรนทาโร่เลยนะ และแล้วการแข่งในวันนี้ก็ได้สิ้นสุดลงไปด้วยดีนะครับ แต่จบตอนที่ 18